เคยได้ยินเรื่องความลับของพลังวิเศษที่ประธานปูตินแห่งรัสเซียอาจจะมีไหมครับ หรือว่าช่องวิทยุเฮี้ยนของรัสเซียที่เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถแอบฟังได้ เอาเป็นว่าเรื่องราวต่างๆมันจะจริงเท็จแค่ไหน เราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เลยดีกว่า ที่จะนำเพื่อนๆไปยังดินแดนโหดสลัดแห่งนี้รัสเซีย เรามาเริ่มเรื่องกันด้วยอะไรหลอนๆขนหัวลุกกันดีกว่านะครับ ก็จะเป็นเรื่องของนักสะสมศพไปดองเค็มแห่งรัสเซียครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับจะกล่าวถึงชายผู้หนึ่งที่มักจะออกมาลักพาตัวเด็กๆ หรือว่าคนในย่านไปในตอนกลางคืนนะครับ ก่อนที่จะนำคนเหล่านั้นนะครับไปทรมานจน เอช พี หมด แล้วก็แปลงร่างกายที่ไร้วิญญาณของพวกเขาเนี่ยให้กลายเป็นมัมมี่เพื่อที่จะเก็บเอาไว้ดูตลอดกาล ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในตำนานที่ชาวรัสเซียเนี่ยนะครับเขาได้เล่าหลอกเด็กไม่ให้ออกไปเดินเล่นในบ้านตอนกลางคืนนะ แต่ที่น่ากลัวกว่าตำนานก็คือมันดันเคยเกิดขึ้นมาเป็นเรื่องจริงนะสิฮะ คือในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยตำรวจรัสเซียนะครับก็ได้ไปจับชายผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าอานาโตลี มัสกริฟ ข้อหาบุกรุกแล้วก็ทำลายหลุมศพนะครับ แต่ว่าเมื่อตำรวจไปถึงบ้านเขาเนี่ยตำรวจก็กลับได้เจออะไรที่น่าอึ้งไปกว่าการแค่ขุดหลุมศพธรรมดาครับ คือชายผู้นี้นะครับเขาจะนำร่างต่างๆที่ไร้วิญญาณฮะมาทำเป็นมัมมี่ประดับบ้านโดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนานานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแต่งร่างกายของไอ้คนเหล่านั้นให้กลายเป็นเหมือนตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเท่าคนเลยครับ แล้วก็ไปวางประดับตามจุดต่างๆของบ้าน ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้ต่างเตียง ให้เหมือนกับงานน้ำชาหลอนๆงานหนึ่งเลย และที่อึ้งไปกว่านั้นนะครับก็คือในบ้านของบักอนาโทลีนั้นเนี่ยมันก็มีพ่อแม่ของเขาอยู่ด้วยครับทว่าพ่อแม่นั้นเนี่ยไม่รู้เลยว่าไอ้ตุ๊กตาที่ตั้งหัวโดอยู่เนี่ยมันคือร่างของคนที่เคยมีชีวิตอยู่ คือพ่อแม่ก็คงจะคิดว่าโอ้ยลูกชายตัวเองนี่มันเป็นคนมุ้งมิ้งอะไรจริงๆเลยนะ มีตุ๊กตามาตั้งในบ้านแบบนี้เต็มเลย เขาก็ชื่นชมตุ๊กตาที่แบบลูกชายของตัวเองได้รังสรรค์ขึ้นมานะครับ ซึ่งพอเรื่องนี้ได้ออกมาเนี่ยพ่อแม่เขาก็ถึงกับสะดุ้งเลยครับ แล้วคนรัสเซียบางกลุ่มนะครับก็คิดว่าบักอนาโตลีเนี่ยอาจจะได้ไปรับแรงบันดาลใจจากเรื่องนักสะสมศพแห่งรัสเซียก็ได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ มันมีเรื่องราวเบื้องหลังอะไรที่เป็นไปมากกว่านั้น ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆชอบเรื่องราว dark ๆกึ่งจังไรแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์แล้วก็สั่นปุ่มกระดิ่งให้แอดด้วยนะครับ เพราะแอดเนี่ยจะมาเล่าเรื่องราวที่แบบจังงั่งกันได้ทุกวันเลย เอาเป็นว่าเรามาต่อกันกับเรื่องของบักอนาโตลีกันดีกว่า ว่ากันว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยต้องเป็นคนที่มีอะไรแปลกๆกับร่างกายของผู้ตายนะครับ มันก็เกิดขึ้นมาจากเหตุการณ์หนึ่งฮะที่เขาได้ไปประสบมาตอนเด็ก คือตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังเป็นนักเรียนอยู่ไง แล้วก็ได้มีโอกาสไปร่วมกับขบวนงานแห่ศพอันหนึ่งที่เป็นศพของเด็กสาวอายุ สิบเอ็ด นะครับ แล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีบักผู้บ่าวคนหนึ่งในงานศพนะครับ ได้จับหน้าของเขาเอาไปจ่อกับหน้าน้องหนูนั่น แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยจูบเธอสิ ซึ่งอันนี้แอดก็ไม่เข้าใจนะว่ามันทำไปทำไมมันจะเป็นพิธีกรรมทางศาสนาหรือว่าอะไรก็ตาม หรือว่าไอ้บักผู้บ่าวคนนั้นเขาจะคิดว่าบักอนาโตลีนี่มันเป็นเจ้าชายที่จะสามารถจูบน้องสาวคนนี้ให้ตื่นได้แบบสโนไวท์อะไรแบบนี้ และด้วยความที่บักอนาโตลีเนี่ยได้โดนบังคับฮะเขาก็เลยต้องจูบน้องคนนั้นไป ซึ่งแน่นอนเขาตายไปแล้วเขาก็ไม่ได้ฟื้นเหมือนเทพนิยายนะสิ แต่ทว่าสิ่งที่ได้เกิดขึ้นครับก็คือความรู้สึกซู่ซ่าอย่างแปลกๆที่บักอนาโตลีเนี่ยได้รู้สึกเข้าหลังจากที่ได้จูบกับศพนั้นไป ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยตัวเขาก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ และแล้วเวลาก็ผ่านไปฮะเขาก็เติบโตขึ้นมาแล้วก็ดำรงสายทาง virgin คือไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับผู้หญิงสาวเลยเป็นคนดีไม่สูบเหล้าไม่ไม่ดื่มบุหรี่ <laughs> ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าคือทำตัวเป็นคนดีว่าอย่างนั้น แต่หนึ่งในสิ่งที่ค้างคาใจเขามาตลอดนะครับก็คือเขาเนี่ยไม่รู้นะครับว่าทำไมจิตใจเขาเนี่ยถึงมีอะไรที่แบบรู้สึกพิลึกพิลึกกับเด็กๆตลอด โดยเฉพาะเขาจะรู้สึกสงสารเด็กๆนะครับที่ได้จากไปก่อนวัยอันควร คือเขาบอกว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาดูโลกแล้วก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ดังนั้นนะครับอนาโตลีเนี่ยก็จึงหมกมุ่นอย่างมากอยู่กับเรื่องความตายอย่างเงี้ยแหละครับเขานะครับก็หันไปหาทางวิทยาศาสตร์ครับเพื่อที่จะไปค้นคว้าศาสตร์ความลับของการมีชีวิตอยู่ ก็ไปเรียนรู้ศาสตร์ไบโอศาสตร์เคมีอะไรพวกนี้ครับ แต่ทำอย่างไรนะครับมันก็ไม่พบเลย จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเขาก็ได้ไปเรียนรู้กับศาสตร์มืด คือไม่รู้จะเรียกว่าศาสตร์มืดหรือเรียกว่าเวทมนต์คุณไสยดีนะ คือมันจะเป็นศาสตร์โบราณของพวกชาวเคลต์หรือว่ายุโรปเหนือนะครับ ซึ่งเขาจะมีการติดต่อกับวิญญาณคนตายอะไรแบบนี้นะครับ โดยการขึ้นไปนอนบนโลงศพครับ เพื่อที่จะแบบจะใช้จิตใจสื่อสารกับผู้ตาย ซึ่งบักอนาโตลีเนี่ยก็สนใจอย่างมากครับ ก็เลยไปลองดู แล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเหมือนกับสามารถติดต่ออะไรกับวิญญาณได้จริง ๆ แล้วด้วย เขารู้สึกว่าวิญญาณของน้องทั้งหลายแหล่ที่ได้ตายไปแล้วอยู่ในโลงนะครับ ก็บอกว่าเขาอยากจะฟื้นขึ้นมาค่ะ เขาอยากจะฟื้นขึ้นมา นั่นแหละครับเฮียแกก็เลยได้ออกเริ่มทำการเป็นนักขุดศพเลย คือเขานะครับจะเดินทางไปตามสุสานต่างๆครับ ก่อนที่จะไปนอนลงบนหลุมอ่ะแล้วก็แบบคุยกับวิญญาณนะครับ เมื่อหลุมไหนเขาบอกว่าเขาอยากจะขึ้นมาแล้วก็บักอนาโตลีนะครับก็จะลงมือขุดขึ้นเลย ก่อนที่จะเอาร่างของเด็กๆเหล่านั้นนะครับมาชุบแล้วก็เรียกวิญญาณเข้ามาในร่างใหม่จัดแจงแต่งองค์ทรงเครื่องให้เรียบร้อยประมาณอารมณ์ตุ๊กตาลูกเทพแต่ว่าเป็นลูกเทพที่สร้างมาจากของจริงนะครับ โดยเขายังบอกอีกว่าถ้าหากเขาไปติดต่อกับเด็กๆคนไหนมาแล้วนะครับไอ้คนคนนั้นเนี่ยไม่อยากจะขึ้นมาบักอนาโตลีนะครับก็จะไม่ไปยุ่งกับร่างของเด็กคนนั้น แต่ด้วยความที่ว่าการไปบุกรุกสุสานแล้วขุดหลุมศพขึ้นมามันเป็นสิ่งผิดกฎหมายครับพอเรื่องมันโป๊ะแตกเข้าเนี่ยทางศาลแล้วก็พ่อแม่ของเด็กๆทั้งหลายแหละนะครับเขาก็รับไม่ได้บักอนาโตลีนะครับก็เลยต้องโดนเตะเข้าสังเตไป เป็นการปิดตำนานนักขุดศพชาวรัสเซียไปนะครับ คือไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังดีนะที่เป็นอะไรที่หาที่มาที่ไปได้ ทีนี้เรามาสู่เรื่องอะไรที่ยากต่อการหาคำอธิบายดีกว่า กับเรื่องราวของสถานีวิทยุเฮียนฮะที่มันได้ดำเนินการมากว่า สามสิบ ปี โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีผู้ใดเป็นคนดำเนินการครับ โดยไอสถานีนี้เนี่ยมันจะมีชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษว่า The Buzzer ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปเมื่อกว่า สี่สิบ ปีที่แล้วครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยเขายังใช้วิทยุหมุนๆเป็นการปรับสัญญาณอยู่เลย มีใครเคยใช้บ้างไหม ที่ชาวบ้านในสมัยนั้นนะครับเขาก็จะหมุนปรับหาช่องที่ชอบกันแหละครับก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะไปหยุดลงที่ช่องช่องหนึ่ง ที่มันมีเสียงประหลาดเป็นเสียงซ่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับแล้วมันก็จะไม่ใช่มีแค่เสียงซ่าๆแบบนั้นนะครับคือทุกๆช่วงหนึ่งที่เวลาผ่านไปเนี่ยมันจะมีเสียงแปลกๆคล้ายๆกับเสียงคนพูดแทรกมาครับซึ่งเขาว่ากันว่ามันเป็นภาษารัสเซียครับซึ่งคนที่เคยได้ยินมาเนี่ยก็บอกว่ามันจะเป็นตัวเลขภาษารัสเซียตัวอักษรรัสเซียบ้างหรือไม่ก็เป็นชื่อคนที่เป็นภาษารัสเซียครับซึ่งพวกเขาก็ฟังมันไม่ถนัดหรอกแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไอสถานีวิทยุเนี่ยต้องการจะสื่ออะไรแต่แหมก็อุตส่าห์ฟังกันมาเนอะแอดก็ไม่เข้าใจ โดยตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับไอสัญญาณนี้เนี่ยมันก็ดังไม่หยุดเป็นหลายสิบปีเลยครับและถ้าเราปรับไปที่ช่องนี้นะครับเขาก็บอกว่ามันจะสามารถรับฟังได้ทั่วโลกด้วย คือให้หมุนไปที่ความถี่ สี่พันหกร้อยยี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ฮะซึ่งแอดก็ไม่เคยได้ยินมานะครับเพราะปรับไม่เป็นแล้วเกิดมานี่ไม่เคยใช้วิทยุ เอาเป็นว่าใครมีวิทยุที่บ้านนี่ก็ลองปรับปรับดูให้หน่อยแล้วติดสัญญาณอะไรมีเสียงแปลกๆยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนะครับด้วยความที่ว่าไอ้ช่องนี้มันถูกฟังกันได้ทั่วโลกไงเขาก็ไม่ทราบครับว่าไอ้สัญญาณวิทยุเนี่ยมันมาจากไหนก็เลยมีการสืบหาที่มาครับแล้วก็พบว่ามันจะเป็นสถานีหนึ่งนะครับที่ได้ตั้งอยู่ในรัสเซียซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากเมืองมอสโกนักแต่เขาก็ไม่ได้บอกอย่างเฉพาะเจาะจงนะครับว่ามันตั้งอยู่ตรงไหนแน่บอกแค่เพียงว่ามันเป็นสถานีร้างครับที่ไม่ได้มีใครเข้าไปใช้งานแล้วอ้าวแล้วอย่างนี้สัญญาณมันจะมาจากไหนถ้าไม่มีคนใช้คนนะครับก็เลยคิดไปว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นพวกโปรเจกต์ลับๆที่รัฐบาลรัสเซียเนี่ยกำลังซุ่มเตรียมที่จะยิงนิวเคลียร์อะไรกันอยู่เพราะว่ามันก็จะมีโค้ดอันหนึ่งนะครับที่พวกเขาได้ยินมาบ่อยมากทางเสียงวิทยุเนี่ยที่จะมีเนื้อหาประมาณว่า ยู วี บี เจ็ดสิบหก นะครับซึ่งพวกเขาก็ตีความกันว่ามันอาจจะเป็นโค้ดอะไรบางอย่างที่สามารถรู้กันได้แค่รัฐบาลรัสเซียเท่านั้นหรือว่าอาจจะเป็นโค้ดสายลับรัสเซียนะครับที่เขารู้กันในหมู่คือพอส่งอะไรข้ามโลกไปแบบนี้ไงสายลับที่อยู่ทั่วโลกนะครับก็จะสามารถรับสัญญาณแล้วก็ตีความอะไรกันได้แต่แอดก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารัสเซียเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยมันก็ยังเป็นโซเวียตอยู่เลย เขาจะมีการส่งต่อโปรเจกต์อะไรแบบนี้กันเหรอหรือว่าถ้ามันส่งต่อเนี่ยยุคนี้มันก็น่าจะเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วว่าจะมานั่งใช้วิทยุอะไรทำไมมีอินเทอร์เน็ตอะไรตั้งเยอะแยะแต่บางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่การยิงเสียงขึ้นไปเพื่อทดสอบชั้นบรรยากาศอะไรของนักวิทยาศาสตร์อะไรเท่านั้นเองนะฮะซึ่งก็ว่ากันไปแต่ยังไงก็ตามครับเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นปริศนาที่ยังเล่าขานกันมาอยู่ถึงทุกวันนี้เลย และเมื่อพูดถึงพวกโซเวียตกับการทดลองนิวเคลียร์อะไรแบบนี้นะฮะมันก็ทำให้แอดนึกถึงเรื่องหายนะของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในการระเบิดกัมมันตภาพรังสีที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งของมนุษยชาตินะครับที่ได้ทิ้งความฉิบหายเอาไว้จนถึงปัจจุบันนี้คือถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะผ่านไปนานแล้วนะครับแต่ที่บริเวณนั้นน่ะว่ากันว่ามันก็ยังมีกากกัมมันตภาพรังสีอันตรายอยู่เพียบนะฮะแต่แน่นอนครับเราไม่ได้จะมาเล่าเรื่องที่หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วหรอกไปหาอ่านเองก็ได้ เราจะมาพูดถึงเรื่องความลับของสถานที่นี้กันดีกว่า คือมันเป็นเรื่องเล่าจากผู้คนที่เขาได้รอดชีวิตมาจากการระเบิดครั้งนี้นะครับ เป็นเรื่องประหลาดที่เขาบอกว่ามันได้เกิดขึ้นก่อนที่โรงไฟฟ้าจะระเบิดไม่นานนะครับ อย่างเช่น พวกเขาบอกว่า สองสาม เดือนก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มักจะมีสัญญาณโทรศัพท์แปลกๆครับที่มาที่บ้านพวกเขาตลอดเวลา แล้วพอรับไปเสร็จเนี่ยมันก็ไม่มีใครพูดก็จะเป็นเสียงประหลาดๆอะไรคงจะคล้ายๆกับสถานีวิทยุอันที่แล้วมั้งหรือว่าผู้คนต่างๆที่อยู่บริเวณนั้นนะครับอยู่ๆก็จะเกิดอาการผีอำขึ้นมาทั้งๆที่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาไม่เคยเป็นมาก่อนครับแล้วก็จะมีการพบสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดๆที่เขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนกับนกยักษ์ที่มีร่างกายเหมือนมนุษย์นะครับแต่ว่ามีปีก ส่วนตาของพวกมันนะครับก็จะมีลักษณะแดงก่ำซึ่งพวกเขาเนี่ยได้เห็นประมาณ สองสาม วันก่อนหน้าที่จะมีระเบิดนะครับคือจะมีพวกนกเหล่านี้บินฉวัดเฉวียนเฉียวหัวไปมาอยู่ตรงบริเวณนั้นและพอมันเกิดระเบิดขึ้นปุ๊บตู้มเนี่ยแน่นอนครับว่าคนก็ต้องเอามันไปโยงอะไรกับการทดลองอะไรประหลาดหรือเปล่าประมาณว่านกยักษ์พวกนี้มันเป็นผลจากการทดลองของรัฐบาลโซเวียตในโรงงานนิวเคลียร์อะไรแบบนี้ทำไมไปไปมามาแล้วพล็อตเรื่องมันจะกลายเป็นพล็อตเกมไปได้เนี่ยซึ่งไอ้เรื่องราวของสัตว์ประหลาดกับชาวรัสเซียนะครับถึงแม้ว่าน้อยคนจะเคยรู้จักพวกมันนะแต่เอาจริงๆชาตินี้ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันอย่างเช่นสัตว์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าบรอสเนียฮะโดยเจ้าตัวนี้นะครับว่ากันว่ามันจะเป็นสัตว์ประหลาดแห่งสายน้ำครับซึ่งถ้าจะเทียบกับบ้านเรามันก็น่าจะประมาณพญานาคนะที่แบบถึงแม้ไม่เคยมีใครเห็นเลยแต่หลายๆคนก็เชื่อไปแล้วว่ามันมีจริงแต่อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าบรอสเนียเนี่ยมันจะมีอำนาจในการให้หวยได้เหมือนกับพี่นาคของบ้านเราหรือเปล่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ไม่ไม่ไปแตะแล้วกันว่ากันว่าเจ้าบรอสเนียนะครับมันคือสัตว์น้ำที่น่ากลัวชนิดหนึ่งครับซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยหลายๆคนที่ได้ไปพบเจอนะครับก็บอกว่ามันจะมีหัวที่ใหญ่เหมือนมังกรคือใหญ่มากขนาดกลืนเรือไปได้ทั้งลำเลยนะครับหรือบางคนก็จะบอกว่าโอ้ยมันไม่ตัวใหญ่ขนาดนั้นหรอกก็จะเป็นตัวอ้วนๆหัวยาวๆเหมือนกับไดโนเสาร์ธาตุน้ำธรรมดาเท่านั้นเองเนี่ยแหละคืออารมณ์ประมาณสัตว์ประหลาดเนสซี่แห่งล็อกเนสนะฮะซึ่งถึงแม้ว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไงก็ตามนะครับแต่สิ่งที่มันมีเหมือนกันเลยก็คือความโหดครับเพราะว่าตามตำนานของรัสเซียนะครับจะเล่าว่าไอ้บรอสเนียเนี่ยมันจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยโดยครั้งหนึ่งนะครับกองทัพโหดสลัดจากชาติมองโกนะครับเขาก็เคยมาพบกับสัตว์ประหลาดชนิดนี้แล้วด้วยมันจะเป็นเรื่องราวตอนที่พวกเขานะครับได้ยกทัพผ่านมาทางแถบเหนือเหนือของโลกนะฮะเสร็จแล้วก็ผ่านมาบริเวณทะเลสาบไงแล้วก็ต้องงึดไปเลยครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้เจอกับบรอสเนียตัวใหญ่มากที่แบบโผล่ขึ้นมาจากน้ำเล่นเอาทหารมองโกแต่ละคนนะครับไม่ทันตั้งตัวเลยก่อนที่มันจะอ้าปากนะครับแล้วก็เขมือบทหารมองโกหลากหลายนายพร้อมกับหมาอีกหลายตัวซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจว่าอีมังกรเนี่ยมันจะบ้าโมโหหิวไปถึงไหนนะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับที่ว่าทำไมมังกรโผล่ขึ้นมาแล้วมันต้องกินคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยหรือไง เอาจริงๆถ้าตามนิสัยสัตว์โลกที่มันมีจริงนะเวลามันล่าสัตว์มันก็ล่ามาทีละตัวมันไม่ได้สวาปามเป็นบุฟเฟ่แบบมนุษย์แบบนี้นะ ว่าแต่เพื่อนๆเคยคิดไหมครับว่าทำไมมังกรของตะวันตกเนี่ยมันต้องโหดสลัดกัดกระจายตลอดเวลา แต่ถ้าว่าพอมาอยู่ที่ตะวันออกรวมถึงบ้านเราด้วยนะครับ พวกสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นเทพที่คนเขาบูชาครับ ไม่ว่าจะมังกรจีน มังกรเกาหลี ญี่ปุ่นพญานาคไทยหรือว่านาคอินเดียเนี่ยเคยสังเกตไหมพอมาอยู่ที่นี่ทีไรเนี่ยคนไหว้มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ทุกทีเลย ก็เป็นเรื่องน่าแปลกนะ และเรื่องสุดท้ายฮะอันนี้ไม่รู้จะเรียกว่าเป็นตำนานหรือว่าเรื่องบังเอิญสยองดีนะครับ ก็คือเรื่องของท่านประธานปูตินฮะ ซึ่งท่านประธานนะครับก็เรียกว่าจะเป็นไอคอนของรัสเซียยุคนี้อยู่แล้ว คือแบบจะมีประธานคนไหนที่เป็นได้ทั้งแบบนักสู้นักแข่งรถคนรักหมาแล้วยังมีเวลาเหลือมาบริหารประเทศอีก ซึ่งเรื่องนี้นะครับเขาก็เลยมีข่าวลือกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านประธานปูตินอาจจะไม่ได้มีอยู่แค่คนเดียวครับ หรือบ้างก็บอกว่าท่านประธานนะครับท่านอาจจะมีพลังพิเศษอะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านเนี่ยเป็นอมตะได้ เพราะว่ามันเคยมีคนไปค้นพบภาพสมัยก่อนเมื่อกว่าร้อยปีที่แล้วนะครับ แล้วก็พบว่ามีชายที่หน้าตาเหมือนกับปูตินตอนหนุ่มๆเด๊ะเลย หรือเมื่อสมัยสงครามโลกเนี่ยมันก็มีภาพของนายทหารคนหนึ่งนะครับที่เห็นแวบแรกเนี่ยแอดเชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องคิดว่าเขาเป็นท่านประธานปูตินแน่ๆเลย ดังนั้นพอเห็นภาพเหล่านี้แล้วนะครับ พวกชาวเน็ตมือดีเนี่ยก็ไม่รอช้าครับ เอากระจายแพร่ภาพไปทำให้คนหลาย ๆ ที่ทั่วโลกเนี่ยเขาเชื่อกันไปว่าท่านประธานปูตินเนี่ยเป็นผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์ครับ แล้วมันก็จะมีแฟนดอมของท่านประธานนะครับที่แบบหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้มากเขาก็สืบเข้าไปลึกๆในประวัติศาสตร์อีกครับ จนกระทั่งไปพบกับหน้าตาของคนหลาย ๆ คนที่มีคล้ายๆกับปูตินอีกเพียบเลยนะครับ อย่างเช่นหน้าของนายพลตานาซูนัสวาตินอสของกรีกนะครับซึ่งจะเป็นนักปฏิวัติเมื่อเกือบ สองร้อย ปีที่แล้วนู่นนะ ก็หน้าตาคล้ายๆกับปูตินนะครับ หรือว่าจะขุดเจาะให้ลึกลงไปอีกยังภาพของศิลปินชาวดัชที่เคยมีชีวิตเมื่อกว่า ห้าร้อย ปีที่แล้วนะครับ มันก็ยังจะมีคนที่หน้าตาคล้ายๆกับท่านประธานปูตินอยู่ครับ ซึ่งเรื่องนี้เอาจริงๆแอดว่ามันเป็นแค่ความบังเอิญแหละ คือมันจะเป็นการทำงานอย่างหนึ่งของสมองพวกเรานะครับ เวลาที่เราไปเห็นอะไรแปลกๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ย ไอ้สมองนะครับมันก็จะทำงานแบบไปเชื่อมโยงกับภาพสิ่งที่เราเคยเห็นมาก่อนนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้เราคิดไปว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นอย่างเดียวกันหรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าหากเพื่อนๆได้ไปเห็นหน้าตาของตัวละครตัวหนึ่งในเรื่องราวของน้องหมาเคอเรจนะครับ แอดก็เชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องนึกถึงคนคนนั้นอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่า ถ้าใครมี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผม แล้วแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย